สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับช่อง Metta Channel วันนี้เราจะพาชาวราศีพฤษภไปดูสิ่งของนำโชค วางไว้ใกล้ตัวก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ชาวราศีพฤษภนั้นเป็นคนที่รักความสงบ มีความอดทน และตั้งใจในการทำงานเป็นอย่างมาก นอกจากนี้แล้วยังเป็นคนที่มีจิตใจกว้างขวาง มีน้ำใจ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมออีกทั้งดาวประจำราศีพฤษภก็คือ ดาวศุกร์ ซึ่งแสดงถึงการเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน หวังดีต่อผู้อื่นอยู่เสมอ ดังนั้น อัญมณีที่เป็นสิ่งนำโชคของชาวราศีพฤษภก็ได้แก่ พลอยสีเขียว เช่น มรกต ก็จะช่วยส่งเสริมให้ชาวราศีพฤษภมีอายุยืนยาว ชีวิตมั่นคง นอกจากนี้แล้วสิ่งของนำโชคของชาวพฤษภก็ได้แก่ข้าวของเครื่องใช้ของประดับตกแต่งที่มีสีชมพู สีฟ้า หรือสีครีม ส่วนอักษรมงคลก็ได้แก่ตัว จี หรือตัว วาย ส่วนเลขมงคลก็คือเลขเจ็ด และสัตว์มงคลสัตว์นำโชคที่ทำให้ผู้เกิดราศีพฤษภโชคดีก็คือวัว และนอกจากนี้การปลูกต้นโมกไว้ในบ้านก็จะช่วยให้ชาวราศีพฤษภมีจิตใจที่บริสุทธิ์แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงได้อีกด้วย เป็นไงคะ ชาวราศีพฤษภลองไปหาสิ่งเหล่านี้มาอยู่ใกล้ๆตัวเองนะคะ ชีวิตคุณก็จะปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง และโชคดีมากขึ้น ขอบคุณที่ติดตาม ฝากกดติดตามช่อง Metta Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ